Merry Christmas คริสต์มาสปีนี้ซานต้าพี่แป้งก็มีของขวัญมาให้ทุกคนด้วยนะ ของขวัญที่ว่าเนี่ยมันอยู่ในถุงนี้ยังไงล่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกดไลค์ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู กดแล้วยัง กดแล้วนะ อ่ะดู วันนี้ไงเติ้ลเรียกแล้ว
แป้ง
ฮัลโหลเติ้ล
แป้ง
เติ้ล
<laughs>
<laughs> วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากๆแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่นกันซึ่งรอบนี้ก็คือเรามีผู้เชี่ยวชาญในการเล่น Minecraft มาสอนเราเล่นด้วยนะคะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรแต่ว่ามันบอกว่ามีผีนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนแต่ว่าระดับเราเนี่ยล่าสุดที่เล่นมาเนี่ยคือ Minecraft Herobrine นะคะเพราะงั้นรอบนี้เนี่ยก็น่าจะไม่น่ากลัวเท่า Herobrine ว่าตาช่วยด้วย
ของจริง อันนี้ของจริง
ว้าวตะโกน
ได้ยินแป้งเป็นหนึ่งนะต้นลดเสียงเกมเราก่อน เสียงเกมมันดังเลย
ฮัลโหลเติ้ลได้ยินไหม
แป้งต้นรู้สึกมันยังไม่ดังพอ
สงสัยยังไม่ได้ยินน้ำนึงนะเติ้ล
ต้นว่ามัน
เติ้ล
เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เติ้ลได้ยินเปล่าเติ้ลทิชชู่ไหม
คือก่อนอื่นเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะว่า story ของพวกเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะต้นว่าเดี๋ยวเราดูนี่ก่อนดีกว่า
อ๋อไหน
นี่เขาบอกเป็น story หนึ่ง <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรกูกวางอะไรเนี่ยเติ้ลมันมีเกมอย่างนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวเกมไม่เข้ามันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเอาอะไรเราทำอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ๊ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
นี่มาหรอกมั้งมันยืนเฉยๆนี่เห็นไหมมันแค่มอง
อ๋อโอเคเอาอย่างนี้ไม่น่ากลัวดิ Herobrine น่ากลัวตั้งเยอะ ไม่ได้
มันมาจริงแหละ
ไม่มีอะไรไม่ได้
แล้วมันน่าตลกมากเลยอ่ะ
โอ้ศพฉัน
พวกคุณประสบอุบัติเหตุทางอากาศและพลัดตกลงมาจากเครื่องบินของขวัญทั้งหมดที่เตรียมไว้สำหรับเด็กๆได้กระจัดกระจายหายไปในดินแดนแห่งนี้จงออกตามหาของขวัญที่เหลือและรวบรวมชิ้นส่วนของเครื่องบินเพื่อหลบหนีออกจากที่นี่ว่าแต่เสียงประหลาดเมื่อกี้มันคืออะไรกันนะเราเจอไปเลยเราไม่ได้เจอแค่เสียงเราเจอทั้งตัวเลย
เสียงเจอเป็นตัวเลยล่ะ
ในกล่องนี้มีอะไรบ้างอะแป้งลองดูสิ
โอ้ยดูสิ โอ้กระดาษเอาชีวิตรอดเก็บกล่องของขวัญ6กล่องและเก็บซากเครื่องบิน
อ๋อน่าจะเป็นภารกิจหลักของเกมนี้นะแป้ง
อ๋อนี่คือภารกิจหลักประเด็นคือเพิ่งตกเครื่องบินมาไม่พอยังต้องมาหาของต่ออีกนะคือชีวิตรันทดมากเลยพวกเราเนี่ย
ดูเหมือนว่านี่กระเป๋าของเราด้วยกระเป๋าไตเติ้ลกับกระเป๋าแป้งอ๋อโอเค
อ๋อนี่ อ๋อคือกระเป๋าเราตกมาด้วย
งั้นเดี๋ยวเติ้ลเอากระเป๋าตัวเองมาแล้วกันดูเหมือนว่าเราจะมีค่าหนาวเลยนะแป้ง
ค่าหนาวกี่บาท
แป้ง <laughs> แป้งมีอะไรบ้างในกระเป๋าอะ
<laughs> ในกระเป๋ามีอุ้ยกางเกงเอ้ยมีรองเท้าดาบแล้วก็อาวุธทั่วไปแล้วก็มีขลุ่ยเหรอแล้วก็มี
ขลุ่ยเหรอเป็นยังไงอะ
เนี่ยขลุ่ยนี่ไง โอ้สนุก
เติ้ลก็มีสไตล์ของเติ้ลนะมีกระทะมีหม้อมีเสื้อคลุม
งั้นเราก็ใส่เสื้อเลยป่ะใส่กางเกงใส่เสื้อ
นี่เติ้ลโอเคใส่เสื้อเลยเดี๋ยวมันหนาวเดี๋ยวเราหนาวตุยเดี๋ยวนะแป้งเติ้ลขอดูก่อนตอนนี้เราต้องไปไหนบ้างแล้วตัวอะไรอีกแล้วอะ
อะไร
มัน
อะไรอะไรอะไรตัวอะไรอ่ะ อย่ามายุ่งนะ
แต่มันยืนนิ่งๆนะมันเอาอีกแล้วนะมันยืนนิ่งๆอีกแล้วนะแป้งมันไม่ทำอะไรเราหรอกใช่ไหม
มันไม่ทำอะไรหรอก เฮ้ย
อ้าว
เอานิ่งเอานิ่งนิ่งเอาตีตีดิตีตี
<laughs> แป้งเป่าขลุ่ยเลยเป่าขลุ่ยเลยมันอาจจะค้างเพราะว่าแป้งเป่าขลุ่ยก็ได้
เออเป่า ไปเคลิ้ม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 เว้ยเคลิ้ม ว้า
ใครอีกไม่ของจริงอันนี้ของจริง
ว้า ว้าจะตะโคน
จริง
จะมาคุยมาคุย
ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพี่จ๋า ไหวแล้ว
หายไปไหนเลยวะ
แป้งเติ้ลโดนผีวิ่งไล่อยู่แป้งทำไงดีอะเติ้ลแย่มากเลยตอนนี้ถ้าแป้งเห็นเติ้ลนะเติ้ลน่าสงสารมากเลยตอนเนี้ยแป้ง
เติ้ล
ถ้าลงน้ำต้องหนาวแน่เลย
เติ้ลรอดแล้วเหรอ
นี่เติ้ลตีมันอยู่
อ้าสวยดิเอาเป่าขลุ่ยเลย
เฮ้ย คุณมีทางอยู่สองทางระหว่างช่วยเพื่อนกับเป่าขลุ่ยคุณเลือกเป่าขลุ่ย ขอบคุณมากแป้ง
<laughs> รักเพื่อนแต่ไม่แสดงออก
เฮ้ยมันไปไหนอะ จะแป้งเป่าเพี้ยนนะเมื่อกี้ <laughs> ทำไมเติ้ลนอนตายทั้งที่มีของอยู่ในมือมีอาหาร
<laughs> นี่ไงเอ้าไม่ใช่นี่มันเพนกวินนี่หว่า
แวบๆไหน
นี่เพนกวินเพนกวิน
เออนี่แหละตัวนี้แหละที่เติ้ลเจอเมื่อกี้ดูสิดูหน้าน้องดิโอ้ยตายแล้ว
โอ้ยอุ้มไงเนี่ยโอ้ยอุ้มเงี้ยโอ้ยน่ารักจังเลย
โอ้ไปด้วยกันแหละ <laughs>
เอาไปด้วยกันเลยไปด้วยกันไปด้วยกันเลยอุ้มไปเลยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์ตัวเดียวของพวกเรา
คือตอนนี้มันกลางคืนแล้วเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะไปหาของขวัญของเรา
<laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยกลางคืนแล้วอะเติ้ล
เติ้ลว่าก่อนที่เราจะไปหาเนี่ยเราหาทรัพยากรก่อนไหม
โอเคได้เริ่มจากการตั้งชื่อน้องเพนกวินคนนี้ก่อน
เติ้ลว่าเราไปหาที่อื่นดีกว่าอาจจะต้องแบบเดินตามเติ้ลมาหรือเปล่า
มีดาบมีดาบตัวนี้มีดาบตัวนี้มีดาบก็คือมันอันตรายจังเลยอุ้ยกระดาษ
นี่อะไรอะ
ปริศนา
ทางลงถ้ำแห่งความวังเวงเราจะไม่ลงถ้ำก่อนแป้งเราไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
โอเคยังไม่ลงโอ้โหมันเยอะมากเลยตอนนี้มันเยอะนะมันเยอะนะ
โหอากาศหนาวจัดอะดูสิ
โอ้โห27 องศาลบ 27เลยมั้งเนี่ย
ต้นหนาวแงกๆเลยอะโอ้ยหนาวอุ้ย เฮ้ยเติ้ลว่าเติ้ลเจอหมู่บ้าน
อุ้ย โอ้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 หมู่บ้านใช่ไหมโอ้ yes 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 yes
โอ้ เลยถ้างั้นนอน ที่นี่เลยแป้งนอนตรงนี้เหรอเดี๋ยวเติ้ลดูซิว่าตรงนี้มีที่นอนหรือเปล่า
ได้เลย
อุ้ยตายแล้วไอ้นี่ทำไมอยู่ด้วยกันสองคนโอ้ไม่ผู้หญิงสองคน
<laughs>
<laughs>
ไหนดูหน่อย <laughs> อุ้ยเอาเช้าแล้วโอ้ยอากาศสดใสนี่สินะ
โอเค โอ้อากาศได้แสนดีคือเมื่อกี้อะเติ้ลจะบอกว่าตอนที่เราวิ่งหนีผีกันอะเติ้ลเจอกล่องซึ่งไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้มันเป็นกล่องของขวัญหรือเปล่าแสดงว่าเราต้องกลับไปที่นั่นอีกรอบนึงแล้วก็ไปสร้างบ้านแถวนั้นแต่ว่าที่นี่อาจจะต้องแบบสำรวจก่อนหรือเปล่า
อ๋อโอเค เออก็จริงเนาะไหนๆก็มาหมู่บ้านแล้วนะสมมติสักหน่อยไหมอุ้ยทำไมหมู่บ้านนี้คนน้อยจุงเฮ้ยโกเลมหมอเนี้ย
น่าจะโดนกินหมดแล้วมั้งเออนี่โกเลมเนี่ยเท่จัดเลยดูสิพี่เลมคะพี่เลม
โอ้โห so handsome โอ้โห so handsome
นี่อันนี้มีกล่องอันนี้มี story 2เลยนะแป้ง
ฮะไปดูเด็บ
นี่แป้งมีกล่องของขวัญนี่ด้วยแป้งเปิดกล่องของขวัญก็ได้เดี๋ยวเติ้ลอ่าน story ให้ฟังมี story แล้วก็มีน้ำยา <laughs> เจ้าสิ่งมีชีวิตนั้นมันได้ช่วงชิงคริสต์มาสของพวกเราไป
ว้าว ว้าย diamond
ทุกๆคืนวันคริสต์มาสมันจะพรากชีวิตคนในหมู่บ้านไปคนหนึ่งหนทางเดียวที่จะลบล้างคำสาปนี้ได้คือการที่มีผู้กล้าลงไปในถ้ำเบื้องลึกเพื่อชิงน้ำยาวิเศษที่จะทำให้มันหายไปจากโลกนี้ตลอดกาลหากผู้ใดได้อ่านบันทึกนี้ขอจงมุ่งหน้าไปยังถ้ำแห่งความวังเวงได้โปรดช่วยพวกเราด้วยปลอหยิบน้ำยาในกล่องได้เลยนะจากชาวบ้านหนึ่ง
โอ้ไอ้ถ้ำที่เราเคยหาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ถ้ำเมื่อกี้มันคือถ้ำวังเวงโอ้ยใครมันหัวเราะใส่เรา
เออ อุ้ย เฮ้ยตาสีเหลืองๆอีกแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
ใครอะ
โอ้มันเป็นเด็กไม่มีอะไรหรอกแป้ง เฉลยมา jump scare เจสกรรม
ยามองกลางคืนเอาสวยสิเออ
โคตรอย่างคุ้มอะแป้ง
จริงเราแบ่งกันได้เลยอะเราโยนพร้อมกันหนึ่งทีอะ
เออ
โอ้เดี๋ยวเราต้องตัดไม้ซะหน่อยใช่ไหม
ใช่แต่แป้งตัดนี้เลยเหรอ
ทำโต๊ะครับแล้วหน่อย
มาแป้งเราจะได้กินอาหารอร่อยกันแล้ว
เย้
อาหารอร่อยอร่อยโคตรนี่มี32อันเนี่ยเอาไปเลยแป้งอะ
โอ้ย
16อัน
ว้าวคุกกี้อันนี้อุ้ยเพิ่งเคยเห็น
ของอร่อย
คุกกี้คุกกี้ปัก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  เต้นทำไมเต้น
ทำไมเติ้ลถึงอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยว
เต้นทำไม
ทำไมเติ้ลอยู่ <laughs> เดี๋ยวกลับไปที่บ้านเราก่อนไปสร้าง
ทำไม ทีนี้ อ่ะ
บ้านก่อนนะ
ได้เลยอะอะไรอะไรล่ะอะไรล่ะอะไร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 จะตกใจหมดตกใจ
อุ้ยเสียงอะไรอะแป้งเสียงอะไรอะ ตกใจเสียงเติ้ลเหรอ
ตกใจเสียงเต้น
ไปสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านเอ๊ะเดี๋ยวนะเตียงเราไม่มีโอ๊ยเราเติ้ลมีแค่นี้เดี๋ยวนะเติ้ลไปตีแกะเพิ่มก่อน
เราพกเตียงมาอยู่อันหนึ่งของเราแล้วไปทุบมา
อ๋อโอเค
ใช่ใช่นี่ไงกล่องนี่ปะใช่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 
โอเคถูกทาง นี่แหละนี่แหละกล่องนี่แหละ
เดี๋ยววางเตียงก่อน
เติ้ลยังไม่ได้นี่เติ้ล save เลยอะโอเคโต๊ะครับโต๊ะครับ
โอ้โหมัน
อุ้ยอะไรอีกว่ามันมาแล้วแป้งมันมาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วต้นมันมาแล้วมันมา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 อย่านะอย่านะอย่านะอย่าอย่านะอย่านะอย่านะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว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 
มันไปแล้ว
มันไปแล้วโอ้ยน่ากลัวมันมา
มันเติ้ลว่าที่มันมาเนี่ยมันมาเพราะว่ามันมาขู่แป้งที่แป้งเป่าฟลุตแป้งเป่าฟลุตแล้วมันเพี้ยน
ฮะ คือ
โหแป้งตอนนี้พวกเราจนมากพวกเราแบบพวกเราลำบากมากอะตั้งแต่เล่นเกมมาเติ้ลไม่เคยลำบากขนาดนี้มาก่อน
จริง เติ้ลไว้ใจเรื่องการสร้างบ้านของแป้งได้เลยเราจะทำให้ที่อยู่นั้นอบอุ่นและปลอดภัย
แป้งเติ้ลขอบ้านแบบบ้านกากๆกับแป้งไม่เอาอลังการงานสร้างนะ
ได้เลยเติ้ลได้เลยได้เลยเราจะทำให้บ้านนี้เนี่ยน่าอยู่ที่สุดและสบายที่สุด
แป้งได้ยินปะ
ว้า
<laughs>
กะจะวิ่งหนีเสือปลาจระเข้
แกได้แกอย่าอยู่เลยไม่ไหวแล้วแป้งตอนนี้เติ้ลแย่มากอาการแย่รู้สึกปวดร้าวเจ็บปวดเหลือเกินอ้าผีหลอก
โอ้โหมันมาเยอะจริงๆโม ไม่เป็นไรเติ้ลไม่เป็นไรเรา
อะไรเนี่ย
มันมาแล้วอะไรโอ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ย โอ้ยตันโดนแก จะอะไรกับเติ้ลเนี่ยหาแค่ได้แก
ช่วยด้วยช่วยด้วย นอนหนีความจริงขณะนี้บ้านเราก็เสร็จแล้วเติ้ลออกมาดูหน้าบ้านสิ
โอ้โหแป้งอลังการงานสร้างมากเติ้ลเล่นมา1 ปี2 ปีเติ้ลทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
สวยเนอะ
เออสวยมากเลยอ่ะนี่เติ้ลไม่อยากไปแล้วแป้งเติ้ลไม่อยากหนีแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมอยู่อย่างเงี้ย <laughs>
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแล้วหลังบ้านนะ อุ๊ยน่าเกลียดมากเลยแป้ง
<laughs> สวยอ่ะ
ต้นไม้ดีกว่าต้น
ขออนุญาตจำคำเมื่อกี้ไว้นะคะ
เออ
สวย แบบว่าเติ้ลไม่เคยทำบ้านได้ดีขนาดนี้มาก่อน
อลังการงานสร้างมากเติ้ลเล่นมา1ปี2ปีเติ้ลทำอย่างงี้ไม่ได้นะตอนนี้เราขาดอะไรไปบ้างนะเติ้ลเดี๋ยวนะนั่นตัวอะไรอะผีเหรอแป้ง
ไหน
นี่เห็นเปล่าตรงหน้าต่างอะ
ไม่เห็นแล้วเอออันนี้ไงเอาเห็นแล้ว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  <laughs> มันขยับนะ
ตัวอะไรอะมันคือตัวอะไรขอดูหน้ามัน มันจะมา
มันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยมันตีทะลุได้ด้วยเหรอ
มันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม มันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมมันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
เข้าไม่ได้หรอก
เข้าไม่ได้หรอก
นี่เข้าไม่ได้นี่โดน
เอาวาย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 เข้าไม่ได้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 
วาย
ว้ายช่วยด้วยมันแล้วมันแล้วดีนะมีประตูอีกอันหนึ่ง
ทำไมเต้นอย่างงี้
creeper แหมนี่
เติ้ลว่าประตูมันทำได้จริงๆเนี่ยแม่ง แต่ว่าโอเคล่ะ
ของวงกต
<laughs>
นะวิธีการสาธิตการเข้าบ้านแบบใหม่
ทางซับซ้อน แป้งแต่เข้าบ้านไม่ได้
เธอทำไมวันนี้เธอกลับบ้านช้าจังเลยฉันหาวิธีเข้าบ้านไม่ได้
<laughs> แป้งเติ้ลเข้าบ้านไม่ได้ทำไงดี <laughs>
เออเติ้ล แย่แล้วแหละเติ้ลเราติดกับดักตัวเองอะ
โอ้มืดมากเลยอะแป้ง ไหนวะ มัน
เติ้ลเติ้ลเติ้ลเข้ามาทางไหนเติ้ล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 ปิด
<chuckles>
ประตูปิดประตูปิดประตูฮู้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 น่ากลัวน่ากลัวบ้าน
คนดูบอกว่าบ้านเราน่ากลัวกว่าผีอีกไม่จริงหรอกเนาะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
แป้งเราไปที่ถ้ำวังเวงกันดีกว่า
ไปกันดีกว่าว้ายตื่นเต้นเราจะได้เข้าถ้ำแล้ว
ถ้ำวังเวงนะตื่นเต้นเราต้องลงแบบทีละ
เราจะต้อง
step นะแป้ง
ไปเอาน้ำยาใช่ไหมเพื่อมากำจัด
โอ๊ยแต่กว่าจะเอามาได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าต้องหาขนาดไหนนะแป้ง
เออโอ
โอ้โฮแล้วลงกันยังไงเนี่ย
้ย
คอนเดี๋ยวแป้ง
นี่สินะคนที่เล่นแบบใช้สมองกับคนที่เล่นแบบ นี่สุดยอดจริงๆเติ้ล
แป้งแป้งอย่าขำให้มันเจ็บตัวเองสิ
เติ้ลแม่งขี่เรือไม่เป็น
ว้าย
โอ้ยถึงแล้ว หูเสียงแบบโอเคโอ้ย
โอเค Night Vision อุ๊ยแต่ว่าในถ้ำเนี่ยเสี่ยงที่จะเจอผีมากเลยนะแป้ง
เอ้ยโลกสดใส อืม
I'm scared I'm scared
โอเค
I'm scared
โอ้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  I see I see
อุ๊ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มี Night Vision นี่จะเป็นยังไงเนี่ย
จริงมองยากมากเลยนะ
มี
โอ้กล่องของขวัญ
โอ้นี่ไงกล่องของขวัญแล้วก็ Waystone เปล่านั่น
เออโอเค
เลิศ
เลิศเลยล่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนโอ้แล้วมันร้อนมากแป้งมันร้อนจัดเลยอะ
เออว่ะโอ้โห
ทำไงอะ
อุณหภูมิขึ้นแบบ
มันร้อนมากมันร้อนมากเอาหินอุดก่อนเปล่า
เอออุดลาวาก่อน โอเค
ให้ปลดล็อกตอนที่2
อ๋อ
เขาไม่ให้เราเข้าไปก่อนจนกว่าจะถึงตอนที่2พวกเรา
แล้วทางนี้ล่ะเติ้ลนี่มีกระดาษนี้ด้วย
ทางนี้
ทางเข้า dungeon 1
อุ๊ยนี่ไง
นี่แหละทางที่ต้องมา
เออแป้งแต่ว่าตรงนี้อุ๊ยตรงนั้นมีกล่องอะไรก็ไม่รู้อีกด้วยอะ
โอ้โอเค
เห็นเปล่ากล่องสีม่วงๆอะ
โอเคโอเคโอเค
น่าจะเป็นกล่องของขวัญเรานะ
เออ
คือตอนเนี้ยเราต้องเลือกกันว่าเราจะไปเอากล่องก่อนหรือว่าเราจะเข้า dungeon ก่อนเพราะถ้า dungeon เนี่ยมันน่าจะทางซับซ้อนนะแป้ง
งั้นลองไปเอากล่องก่อนไหมล่ะ
ได้
มีอีกป่ะมีอีกมีอีกมีอีกแต่ว่าระวังนะระวังระวังนะ
ไป มีอีกมีอีก
มีลาวาด้วยนะ
ของขวัญนะแป้งเปิดได้เลยนะ โอ้
โอ้กล่องสีชมพูเราต้องเก็บไว้สินะ
ในนั้นมีอะไรบ้างอะอยากรู้จังเลยของขวัญของเด็กอะขโมยของขวัญเด็กได้เปล่า
อ๋อ อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยน่ารัก
อุ๊ยเราใช้ของเด็กด้วยนะเออ
เนี่ยเติ้ลลองเติ้ลลองสิเติ้ลลอง
ไหนขอลองดูหน่อย
ไม่ให้ของขวัญหรอก
I am under the water. Please help me.
นี่คือ dungeon ที่เราต้องเข้าไป
โอเคทางเข้า dungeon ไปเลยไหมแป้ง
ได้เติ้ล
ไปทางนี้ดีกว่าทางขวาอาลองดูก็ได้นะแป้งเดี๋ยวเติ้ลลองดูให้
มีสองทางด้วย โอ้ชุดในสุดเราก็จะมีชุดดีๆใส่แล้วเติ้ลโอ้ยอุ่นเลยอะ
อุ๊ย ไหนแป้ง โอ้โฮโอ้โฮนึกว่าแมว
โอ้โหอุ่น โอ้
<chuckles> ทำไมตัวมันแน่นจังเลยเนี่ยเออนี่เติ้ลก็ได้ชุดเหมือนกันโอ้โฮแน่นชุดทั้ง2คนเลยอะอุ๊ยนี่อะไรเนี่ยเอาออกเลยดิจะอยู่ในแก
ยซันต้าคอนมาแล้วครับ เอ้ย เลิศเลยล่ะ โอ้ dungeon มันทางมาซับซ้อนอยู่นะเนี่ยเราต้องขุดนี่ป่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป้งเติ้ลว่าเราหาทางขึ้นไหมมันน่าจะมีทางขึ้นทางลงอะไรสักอย่างหนึ่งไหมอะเดี๋ยวนะ
เออ อ๋อนี่ไง
ดูจากตรงนี้
มีทางนี้ด้วยเติ้ล
แล้วก็นี่ๆๆเจอแล้วเจอแล้วนี่ๆๆมาแล้วๆเดี๋ยวขึ้นอย่างงี้โอเค
โอ้นี่ไง โอ้แต่ซีด
โอ้โฮ
โอ้มันนี่เนาะ
นี่เราไม่เจอผีนี้เลยอะโคตรอย่างโชคดี
เขาวงกตอะ โอ้โหทางแบบ
อุ๊ยนี่ๆกล่องของขวัญ โอ้โฮเพชร
อ๋อ เลิศเลยล่ะ
โอ้นี่อันนี้มีอีกแป้งอันนี้มีอีกขอใช้ดวงแป้งหน่อย
ได้เลย ฮ่อ Nether Star ว้า
อุ๊ย ว้าย
ว้า
แป้งไวมากเลยอะ <chuckles> นอนตุยอยู่นี่
<laughs> นอนเลย
เราไปขึ้นข้างบนดีกว่า
เราขึ้นกันดีกว่าทางขึ้นอยู่ตรงนี่ปะเติ้ลขวาสุดเลยปะ
ตรงไหนอะแป้งเติ้ลหาทางไม่เจอโอเค้
โอ ย dungeon ว้าวโอ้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 
อุ๊ยนี่อันนี้ก็เป็นกล่องโอ้โฮเติ้ลเจอเพชรอีกแล้ว
โอ้ย
กล่องสุ่มโคตรดี
อิ่มอิ่มอะแกะเลยปะ
เติ้ลเปิดนะ
เปิดเลยเติ้ล
อุ๊ยขอดูหน่อยซิว่าครั้งนี้เป็นอะไร Candy อย่างงี้แป้ง
เฮ้ยน่ารักจัง
เออเราขอเด็กสักนิดหนึ่งแล้วก็แบ่งให้เด็กดีกว่าเนาะเออนิดหนึ่ง
เออ แอบกินสักเม็ดคงไม่เป็นไร
แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งดีกว่าโอเคประมาณนี้จะอุ๊ย
เออ โอเคอันนี้เดี๋ยวอันนี้ให้แป้งแบ่งแป้งเอาแค่อันนี้พอแล้วเดี๋ยวอันนี้ให้เด็ก
แป้งมันมาข้างหลัง
อะไรอะอะไรว้า ตาช่วยด้วย โอ้
โอ๊ยนี่มีอะไรเนี่ย Story 3 บันทึกของปีศาจ
มี story ลองอ่านให้หน่อยเติ้ล
ในที่สุดข้าก็ได้พบเขาแล้วผู้ที่ถูกเลือกให้ทำหน้าที่แทนซานต้าไม่รู้เพราะว่ามันยังอ่อนหัดหรือเพราะความโง่เขลาของคนขับเครื่องบินอุ๊ยตายมันว่าเติ้ลแต่ดันเข้ามาหลงในดินแดนแห่งนี้
อ๋อ
ที่นี่คือถิ่นของข้าและข้าเฝ้ารอวันนี้มานานแสนนานวันที่ข้านั้นจะได้ลิ้มรสชีวิตของผู้คนจากต่างแดนจากปีศาจซานต้าเถื่อนสุดเท่
หลงตัวเองโอ้
กลับบ้านแล้วก็ไปเอากล่องของขวัญอันสุดท้ายแล้วก็จบคลิปในวันนี้
อ๋อ
นี่ไงแป้งนั่นเจอแล้ว
นั่นไงต้นก่อนนั้นใช่ไหมอ๋อเห็นในต้นเกม
ใช่ๆๆตรงนั้นแหละเออ
เอ้ยหลับเลยดิ
มันมาแล้วแป้งมันมาแล้วมัน
ไหนโอ้โห มันคงไม่ยุ่งอะไรกับเราใช่ไหมมันคงไม่ยุ่งอะไรกับเราใช่ไหม
ไม่หรอกมั้ง
เฮ้ย
โอ้โฮเสียงมันเอาเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มาหรอก
ถ้าเกิดว่า นี่มาแล้ววางตรงไหนดีอะเนี่ย
วางไหนดีอะ
อันนี้ของเด็กนะแป้งอุ๊ยน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักจังน่ารักอะ
ไม่เอาไม่เอาเพลงนี้เอาเพลงอื่นได้เปล่า เอ๊ย
เฮ้ยเพราะเมื่อกี้เพลงอะไรอะขออีกรอบได้ปะ
เอาล่ะค่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนสำหรับเกม Minecraft นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ก็ด้วยนะคะให้ถึง 5,000 ไลค์นะคะไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
มันไปแล้ว